안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเด็กๆวง MEOVV กันกับเพลงใหม่ Pre-release ที่ปล่อยออกมานั่นก็คือ HANDS UP นั่นเองไหนใครเนี่ยฟังแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันดีกว่า เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมีการพูดถึงเพลงนี้เสียงก็แตกเป็น2ฝั่งนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาจับตามองเพลงใหม่ๆของ MEOVV อยู่เสมอเลย บางคนคาดหวังอยากให้ทางค่ายเนี่ยใส่เพลงที่แบบปังๆ พาเด็กๆเนี่ยให้มันแบบดังเป็นพลุแตกไปเลย แล้วก็มีคนที่แบบรอดูว่าทางค่ายเนี่ยจะจัดการการโปรโมทของเด็กๆวง MEOVV ยังไงกันบ้าง หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยบางคนก็บอกว่ากระแสไม่เป็นอย่างที่ควร จนในตอนนี้นะครับแฟนๆบอกว่าเพลงใหม่อย่าง HANDS UP ถึงแม้จะเป็น Pre-release บางคนบอกชอบมากๆ ยกให้เป็นเพลงที่ชอบที่สุด แล้วก็เป็นเพลงที่ดีที่สุดเลยของ MEOVV ตั้งแต่เปิดตัวมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงท่าเต้น แล้วก็ MV ด้วยนะครับ คือชอบหมดไม่ว่าจะเป็นท่อนไหนๆในเพลง แต่ก็มีอีกบางส่วนที่มองว่าเพลงนี้ก็ยังคงเหมือนเดิม ซ้ำแล้วก็ดูเป็นเพลงของป๋าเท็ดดี้มากๆ แทบจะไม่มีอะไรใหม่ๆ ก็บางคนเนี่ยยกให้เป็นเพลงที่แบบแย่ที่สุดของ MEOVV ก็มี แต่นั่นแหละนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน บางคนก็ชอบเพลงนี้ชอบแนวนี้ ก็เลยยกให้เป็นเพลงที่ดีที่สุด แต่บางคนอาจจะไม่ได้ชอบแนวนี้ คาดหวังให้ MEOVV เนี่ยลองทำแนวอื่น ก็อาจจะจัดอันดับให้เพลงนี้อยู่ในอันดับที่ 2 ที่ 3 หรือว่าอันดับท้าย ก็แล้วแต่ taste ของคนฟังเลย และทุกคนล่ะเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ได้ฟังเพลงใหม่ของ MEOVV ซึ่งเป็น pre-release นะครับทุกคนต้องย้ำว่านี่ยังไม่ได้เป็น title หลัก ต้องรอดูก่อนว่า title หลักเนี่ยเขาจะใส่ความปังมาขนาดไหน แต่สำหรับเราค่อนข้างชอบ HANDS UP มากๆเลย มันเป็นเพลงที่แบบเหมือนมันคือเพลงของคนเก๋อ่ะมันแบบไม่รู้จะพูดยังไงแต่ฟังแล้วมันสนุกดีสนุกมากแล้วก็ MV เนี่ยอันนี้ชอบสุดๆไปเลยนะครับมีความเก๋มีความเลิศแล้วก็ MV เนี่ยสะใจมากคือจัดเต็มที่สุดเลยสำหรับเราชอบทั้งเพลงแล้วก็ MV และคุณล่ะยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันมานะครับ